ของหอยหอมที่ หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง
พวกเราไปใจเขาตั้งหมดเลยผมเนี่ย เดี๋ยวตั้งหมดเลย
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาท นี่บ่
พี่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 เห็นป่ะพี่
นี่นี่ เอ๊ะ
เห็นป่ะ
เออ นี่แหละครับ ลักษณะหอยหอมที่ไต่ออกจากดิน นี่คือการออกหาหอยในช่วงที่ฝนตกเนี่ยจะออกไปหาหอยกันครับ หอยชนิดนี้เขาเรียกว่า
หอยหอมครับ
หอยหอมครับ หอยหอมนี่จะขึ้นตาม ชายป่าที่เป็น ทาง slope ครับ เมื่อฝนตกลงมาเนี่ยเขาก็จะขึ้น เราก็จะเดินตาม ลุงช่วยไปครับ ก็ลุ้นนิดนึง เพราะว่า ช่วงฝนเนี่ยมันจะลื่น ก็ในลักษณะหอยหอมเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยที่เขาขายในท้องตลาดก็ ตัวหนึ่งก็ประมาณบาทถึงสองบาท มันเป็นยังไงครับ โอ้มันสิงไต้ง้อมๆออกจากดินบ่
อันนี้ออกจากดินอ่ะ นั่นพูดเห็นตัวหนึ่งเห็นป่ะ
อันนี้แม่นบ่นี่
แมน
อันนี้
แมนแมน
โอ้ปากมันจุบดินอยู่บ่เนาะ
อ่า แมนแมน
โอ้อันนี้ใช่ไหม นี่ฮะ ในลักษณะของ
เออนั่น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 ล่ะนั่น
หอยหอม นี่นี่เดี๋ยว
แต่เห็นว่ามันออกจากดินวะ
เอ๊ะ
มันเป็นไตออกจากดินวะ
เออ นี่แหละครับ ลักษณะหอยหอมที่ไต่ออกจากดิน ประมาณนี้
อ่า
ตัวใหญ่ๆหนึ่งปี จะออกมาหนึ่งครั้งครับ นี่เรามาดู ลักษณะที่เขา เดินออกมา นี่ โอ้ ไต่งอมๆเลย เออ นี่ ไต่งอมๆเลยนี่ นี่แหละครับ ลักษณะของหอยหอม นี่ ปั๊บ นี่ปากมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ตัวหนึ่ง
อ่านี่
นี่ นี่หนึ่งตัวครับ นี่ฮะ แสงแวบๆ สะท้อน เก็บใส่ถุง ส่วนเมนูจะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะได้เห็นครับ แต่เราจะเก็บหอยหอมก่อนหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ผู้ที่จะเดินออกมาเก็บหอยหอมนี่ เขาบอกว่าหนึ่งปีหนึ่งครั้งถึงจะได้ จับมารับประทานครับ ช่วงฝนตกเท่านั้นนะครับ ที่หอยหอมจะออกมาเนี่ย ถ้าฝนไม่ตก เขาก็จะไม่ออกมาครับ เดี๋ยวจะได้เห็นว่า รสชาติของเขาเป็นยังไง โอ้นี่สองตัว เออมันมันจะคล้ายๆลักษณะ คล้ายๆกับหอยทากนะครับ มันจะเป็นเหมือนหอยทากนี่ เต็มเลย มันจะมีลิ้นเหมือนหอยทากเลย เป็นสปีชีส์เดียวกัน นี่มาลุ้นกันหอมหรือทากครับ หอมหรือทาก ปั๊บ อันนี้ทากครับเห็นไหม คล้ายคลึงกัน เออ อันนี้หอมหรือทากหอมหรือทากหอมนี่ เออมีลุ้นเหมือนกันนะ มาเปรียบเทียบกันนะครับว่า ระหว่างหอยทาก กับหอย หอมเนี่ยหอยหอมเนี่ยมันจะมีฝาในลักษณะอย่างนี้ แต่เรื่องหอยทาก เราจะมาดูว่าหอยทากเนี่ยเขาจะไม่มีฝาแต่ตัวเขาเนี่ยจะลักษณะเดียวกัน เนี่ยฮะ หอยทากไม่มีฝา สังเกตง่ายๆ ถ้า หอยหอมจะมีฝาหอยทากไม่มีฝามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือลักษณะของหอยหอม ปั๊บนี่ ฝนตกแล้วเขาก็จะค่อยๆออกมา สังเกตง่ายๆตัวที่มีฝา นี่ มันจะมีฝานะครับมันจะออกจากดินจะฝังดินไว้ ระหว่างหอยหอมกับ หอยทาก ดูดีๆ เออ ได้แล้ว นี่ อันนี้คือหอยทากนะครับเห็นไหมเปลือกมันเหมือนกัน ถ้ายกออกมาฝามันจะปิด แต่ยกออกมาหอยทากมันจะไม่ปิดเปลือกคล้ายๆกันอันนี้คือหอยทาก เนี่ยอันนี้คือหอยทากครับ ยิ่งเก็บยิ่งสนุก แต่ก็ต้องระวังครับต้องมากับผู้ชำนาญเท่านั้น ก็มีลุงช่วย กับผู้ใหญ่ลีครับเป็นผู้นำทางผมในครั้งนี้ นี่ อันนี้หอมเลยทาก ดูครับนี่หอม อ่า ปั๊บ ก็ได้วัตถุดิบแล้วครับพอให้สังเกตว่าวิธีเก็บวิธีหาของ หอยหอมเนี่ยเป็นยังไงก็เนี่ยฮะ เห็นไหม เออนี่ นี่ตัวหนึ่ง อึ๊บ
ปากมันสิพันๆตัว
อ่า
เนี่ยเนี่ยปากมันสิเป็นแบบนี้
อ่าปากมัน
ถ้าเออถ้าหอยทากมันสิบ่เป็นแบบนี้ปากมัน
ครับหอยหอย ฮะ อ่ะฝนแรงแล้วครับปะ เริ่มจะแรงขึ้น อึ๊บ เอ๊ะ เอ๊ะ เอา เฮ้ เอ๊ะ
แม่นบ่แม่น
ฮะ ห่วย ไปทางไหนล่ะมุดเอามา เอา ลงอย่างเดียว
โอ้ยจังสิสิใส่ระบาด
ฮะ จังไดก่อ
จังสิใส่ว่า
เอาคือว่าจังสันเนาะนายพราน เอา หลงทิศแล้ว ปิดไฟก่อน
เดี๋ยวลงไปบ่
ฮะ
เดี๋ยวลงไปบ่
บ่
ฮะ
ไฟอยู่ทางพุ่น
ฮะ
ลงไปทางพุ่น ลงไปทางซ้าย ตอนนี้คนนำทางก็บอกว่า หาทางลงไม่เจอ เอ้า หนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายแล้วเอาแต่เนี้ย นี่แหละครับ การเดินทางหา หอยหอม ต้องหาในช่วงฝนตกเท่านั้น ก็ ถ้าฝนไม่ตกหอยหอมจะไม่ออกครับ นี่แหละครับคือชีวิต ที่ต้องเอาวิธี ให้รอด เวลาคุณเข้าไปอยู่ในป่า สิ่งที่ คุณหลง หรือว่าหาทางออกจากป่าไม่เจอ หาแนวน้ำครับ ที่เป็นทางน้ำเนี่ย แล้วก็เลาะเลาะลงมา ก็จะเหมือน ผมกับลุงช่วยที่ลงมาเมื่อกี้ครับ ก็ถือว่า ในระดับ นายพรานมืออาชีพ เขาก็จะมีความชำนาญการแบบนี้แหละครับ ถึงแล้ว ครับหอยหอมที่เราเก็บเพียงแค่ ประมาณยี่สิบนาทีเมื่อกี้ครับได้ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็คือตัวละสองบาท ถ้าตัวละสองบาทเนี่ยถ้าเราไปซื้อเนี่ยบทนี้เนี่ยก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาทครับก็เดี๋ยวจะทำเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันครับว่าหอยหอมรสชาติเป็นยังไง ล้างดินออกก่อนครับ คือลักษณะของหอยหอม ที่ สะอาดแล้วครับ นี่วิธี ที่จะลวกครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เครื่องเทศทั้งหลายครับใส่ลงไป แล้วก็จะทำการลวกครับ หอยลง ลวกประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ฝาเปิดหน่อยนึง
ฝาเปิดหน่อยหนึ่งคือจังหอยแครงนี่มันปะ
แม่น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 
มันสิเป็นรสชาติยังไง
หวานครับ
หวานเนาะหวานเนาะแซ่บแซ่บ
แซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
อ๋อรอสักครู่รอสักครู่ครับ จะได้ชิมแล้ว
เอาเนาะน้องมาล่างไว้ให้คุณ
อืม ครับรสชาติของหอยหอมเนี่ยก็จะหนึ่งปีได้ทานหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ยืนยัน จากผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ส่วนผมเนี่ยก็รู้จากผู้ที่อยู่ในพื้นที่ครับ พื้นที่ตรงไหนจะเยอะพื้นที่ตรงไหนจะหาได้ง่าย ก็บอกมาครับ ส่วนผมเนี่ยรู้ว่าที่นี่เขาหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ ปั๊บนี่ฝามันจะเปิดอย่างนี้ครับอืม
นะครับหาห้องมือ
นิดนึงนิดนึง
เขายืนยันนะครับว่ารสชาติเนี่ยอร่อยกว่าหอยแครงอร่อยกว่าหอยทุกหอยว่างั้นซีฟู้ด เขาบอกว่าทุกหอยเนี่ยสู้หอยหอมไม่ได้ แซ่บก็หอยโขง แซ่บก็หอยขม มันจะกึบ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 เลยนี่คือหอยหอมครับปะตั้งสำรับเลย
เมนูผมเฮ็ดจานหนึ่งเดี๋ยวผมจะ
นี่แหละครับเมนูหอยหอมหอยหวาน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันครับว่ารสชาติที่เต็มปากเต็มคำของหอยหอมเนี่ยเป็นยังไงสำหรับผู้ที่เคยรับประทานเรื่องหอยหอมครับก็ ไม่ต้องบรรยายแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยทานเรื่องของหอยหอม มาลองชิมกันครับ เต็มคำ เนื้อเขาจะกรุบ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 ในปากครับ ไม่มี ของเศษดินเศษทราย ไม่แหย่ก็ถือว่า รสชาติสำหรับผู้ที่เคยกิน บอกได้เลยว่า ยังคงคุณค่าความอร่อยอยู่ ส่วนเมนูจะเป็นยังไงคุณก็ไปรังสรรค์เองครับส่วนรสชาติเราก็จะพามาชิมแหละครับว่ารสชาติของหอยหอมที่ หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง กับรสชาติของหอยหอมที่นี่เนี่ย ก็ที่อื่นอาจจะมีเยอะกว่านี้ที่นี่ เรามีเพียงพอที่จะได้ทำเป็นมื้อเย็นมื้ออร่อยของพวกเราครับก็ให้เห็นว่ารสชาติของหอยหอมเนี่ย เป็นยังไง ก็ นี่แหละครับว่ามันก็จะเป็นรสชาติแบบกรึบกรึบ จึ๊บโอ้โห
ยอด
ก็ต้อง จิ้มด้วยน้ำจิ้ม
เป็นไงบ้านเรา
แบบนี้ครับ
เขาไปไต่ไทย พวกเราไปไต่เขาทั้งหมดเลยผมเนี่ย เดี๋ยวทั้งหมดเหลือไม่ยังเขาไปไต่
โอ้ยมีมี แต่ไม่แถวพักป้องหรือว่าพักเป็นขาดเลย
เออหลาย
อยู่อยู่ในดูเจ้าพวกนี้คนไปเขาไปเขา
อืม